สวัสดีช่วงเช้าๆครับผมสวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องทุกคนนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ครับผมสิพามาอัปเดตบ้านสวนที่สร้างไว้นะครับตอนนี้ก็ครบ1ปีนะครับครบ1ปีเพิ่งเสร็จก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังบ่เสร็จ 100% นะครับก็เป็นบ้านสวนก็คือเป็นบ้าน2ชั้นนะครับตอนแรกก็ บ่ได้คิดว่าสิสร้าง ใหญ่ขนาดนี้ครับแต่เอาไปเอามาแล้วเนาะมันก็ ใหญ่นะครับมันก็ใหญ่ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังนึงนะครับเสาทั้งหมด16ต้นนะครับ ก็สิเป็น2ชั้นเนาะข้างล่างก็สิเป็นโล่งๆไว้ก่อนยังบ่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแค่ข้างบนก่อนนะครับให้สามารถอยู่ได้ก่อนตอนนี้ก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังบ่ 100% นะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ ถือว่าสร้างโดนนะครับปีนึงพอดีนะครับเพราะว่ามันก็ติดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องงบประมาณ อีหยังหลายๆอย่างเนาะครับเนาะก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับบ่ได้เร่งรีบอีหยัง ตามกำลังทรัพย์นะครับที่สร้าง ก็สิเน้นเป็นไม้นะครับเป็นไม้ก็เกือบ 100% นะครับเป็นไม้ทั้งเบิดยกเว้นเสาเนาะ เสาแล้วก็พวกหลังคาอย่างต่างๆนะครับมันก็เป็นหลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับพวกไม้ต่างๆก็สิเป็นไม้ที่ซื้อมาแล้วก็ ไม้อยู่สวนเจ้าของแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งรอบๆบ้านนะครับ มันก็ นะครับมันก็เป็นโล่งๆอยู่ข้างล่างมันยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเนี่ยนะครับ ก็พอได้หลบแดดหลบฝนนะครับ อันนี้ก็สร้างไว้เพื่ออนาคตนะครับเพื่ออนาคต ถ้าเกิดเฮา บ่ได้เฮ็ดงานประจำนะครับถ้าเฮาลาออกจังซี่เฮาก็ ผมก็อาจสิมาอยู่สวนนะครับมาดูแลสวนที่สร้างไว้นะครับก็ สร้างไว้ดูแลไว้นะครับเป็นสวนที่ ปลูกแบบผสมผสานนะครับเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแน่อันนี้ก็สิเป็นบันไดครับ บันไดเดี๋ยวสิพา เดี๋ยวครับมาเบิ่งข้างๆก่อนนี่ข้างๆเบิ่งแบบนะครับแบบนี้ก็เป็นพ่อนะครับพ่อที่เพิ่นออกแบบนะครับร่วมกับสร้างกันแหละครับสร้างที่จ้างมาล่ะเพิ่นก็ ไปคุยกันว่าสิเอาจั่งใดนะครับมันก็ออกมาในลักษณะนี้แต่ตรงนี้มันก็โล่งๆแน่มันก็อาจถ้าช่วงฝนตกฝนสาดนะครับมันอาจจะมีปัญหาเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นหยังเนี่ยเดี๋ยวอนาคต เราก็ค่อยๆแก้ไปเนาะว่าสิแก้ไขจั่งใดนะครับให้ฝนบ่สาด อันนี้ก็นะครับเบื้องด้านข้าง นี่นะอันนี้ด้านข้างครับ ข้างนี้สิมีที่นั่งเนาะนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนกันครับ นะครับ ประตูนะครับก็เป็นประตูไม้นะครับ ประตูไม้สำเร็จที่ซื้อมานะอันนี้บรรยากาศนะครับชั้น2ข้างบนภายในจะมีด้วยกัน2ห้องนะครับเนี่ยห้องนอน2ห้องอ่ะอันนี้เป็นห้องแรก นะครับ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องที่2นะครับ ข้างบนที่ว่ามันยังบ่เสร็จนะครับที่ฝ้ายังบ่ใส่เนาะ ก็คิดว่าสิใส่เป็นฝ้าเป็นไม้อะครับเป็นไม้มันก็เลย ต้องใส่เวลาหน่อยนะครับต้องล้อไม้เนี่ยครับ ใส่เป็นไม้ลักษณะนี้เนาะนะครับ มันสิดูสวยงามนะครับเดี๋ยวเราเอาต้องหาสแลกหาหยังมาทานะครับมาขัดดีๆเนี่ยมันสิดูสวยงามนะฝ้า นะครับมุมนี้เนาะมุมนี้ก็เป็นมุม นั่งเล่นนะครับเป็นมุมนั่งพักผ่อนนะครับผ่อนคลายเนี่ย มุมกินข้าวนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปข้างล่างก็สิมองเห็นสวนนะครับสวนป่านะครับฝั่งนี้เป็นป่าพวก ป่าแดงนะครับป่าอย่างน้าอย่างต่างๆที่พ่อปลูกไว้เนาะนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นเปิดโล่งนะครับ ระบบไฟฟ้าก็เพิ่งต่อเข้านะครับนี่ก็มี เซอร์กิตเบรกเกอร์อยู่นะครับเนี่ย แต่อนาคตผมก็คิดว่าถ้าฝนตกน้ำสิสาดเดี๋ยวผมสิแก้ไขจุดนี้อยู่ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาไว้จั่งซี้ก่อนเนาะ พอต่อไฟเข้าให้ได้ใส่ก่อนนะครับ นะออกมาฝั่งนี้ ก็สิมีมุมนั่งเล่นนะครับนี่คือมุมนั่งเล่น ถ้าเขามองออกไปหน้าต่างนะครับนี่ มองออกไปหน้าต่างก็สิเห็นสวนนะครับเป็น บรรยากาศสวนผสมผสานนะครับ <coughs> นะนี่ครับ คือตอนนี้มันก็สิเป็นนะครับเป็นป่าอ้อยนะครับป่าอ้อยอนาคตนะครับถ้ามันลงโตนะครับถ้าเขาเสาเฮ็ดอ้อยผมก็สิปรับที่ตรงนั้นนะครับเป็นสวน ผสมผสานปลูกพวกฝรั่งนะครับฝรั่งพวกส้มโอพวกอะโวคาโดต่างๆนะครับ อันนี้ นะครับบรรยากาศ มองจากนะครับข้างบนบ้านนะครับลงไปข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับคลิปแรกของ ในรอบ3 เดือนกว่าๆเนาะที่ผมนะครับลงเกี่ยวกับสวนนะครับเพราะว่า ติดช่วงสถานการณ์โควิดนะครับผมบ่ได้กลับบ้านประมาณ3 เดือนกว่ากับ3 เดือนครึ่งนะครับ บ่ได้อัปเดตสวนเลยนะครับคลิปที่ลงไปที่แล้วๆไปก็สิเป็นคลิปที่อยู่ บ้านที่อยู่หม่องทำงานนะครับ ซะส่วนใหญ่เป็นคลิปที่เกี่ยวกับฝรั่งนะครับ ฝรั่งใส่แดงอหย่างต่างๆนะครับแต่มื้อนี้นะผมจะอัปเดตบรรยากาศในสวนนะครับในสวนผสมผสานก็เป็นสวนป่าละไปนะครับเพราะว่ามันมี มีป่านะครับเป็นป่านะครับป่าไม้แดงไม้อย่างน้าไม้สักอย่างต่างๆนะครับที่พ่อเพิ่นปลูกไว้ก็10กว่าปีแล้วครับเนี่ยต้นมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่เป็นบรรยากาศ บ้านสวนนะครับ ในอนาคตนะครับที่ผมสิมาอยู่นี่นะครับมา เป็นที่เป็นบ้านเป็นที่พักอยู่นี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ